มาค่ะ
ไม่ออกครับ
มาอีกแล้วเธอ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีนะฮะ สบายดี สบายดีทุกคน มาอีกแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วจ้าเธอ
มาอีกแล้วเหรอตัวไหนคะ
มาอีกแล้วค่ะ
2425ค่ะ
เรื่องน้องมอสค่ะ มาอีกแล้ว บอกว่า เสี่ยบอย ขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอก เสี่ยบอยก็ออกไปก่อน และให้น้องมอสหาแทน หาใช้ทีหลัง
ว้าวไปแล้วเมื่อวานนี่ไม่ได้เข้าใจเลย
หันหน้ามาค่ะหนู อธิบายสิ
โอ้ย หนูละเหนื่อยไม่อยากจะอธิบายเลยค่ะ เมื่อวานนี้ก็ถ่ายคลิปอธิบายให้ดูแล้วให้ฟังแล้ว ว่าช่วงนี้คุณอาวทำร้านอยู่ค่ะ งบก็จะใช้ในร้านนะคะใส่ใจฉาง หาขาขึ้นมานู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย
ขนหน้าแข้งไม่ร่วงสัน ใช่ค่ะฉันไม่อึดไม่อยากเลย
ใช่ค่ะ
ฉันรวยมาก เงินทองฉันนี่แบบว่า ถ้ามันร้องได้เหมือนสัตว์นะ มันจะร้องอกเอกอกเอกอกเอกขึ้นมาเลยค่ะ
แต่ตอนนี้คืออยู่ในช่วงที่ เราต้องใช้เงิน
เงินฉันไม่อึดไม่อยากเลย ขนหน้าแข้งฉันไม่ร่วงหรอก
เราต้องใช้เงิน
แค่ แต่งเมียให้น้องมอสน่ะ ไม่ร่วง
ค่ะ
เรื่องหยังกูสิหาเงินมาให้
คนอื่น
ใช้ให้คนสีกัน หืม
ว่าออกไปลายเถื่อ เป็นคนครับ
กูจ้างแต่ผู้ชายซี่ให้อีเอื้อยแค่นั้นพอ
บางครั้งก็ไม่ได้จ้างนะคุณอามหาสีเอง
แค่นั้น
ก็ขอบคุณ
กับอีแม่ กับแม่กู กูจ้างผู้ชายให้ซี่อีแม่
อ๋อขอบคุณคุณอามนะคะที่จ้างค่ะ
อีเอื้อย กูจ้างผู้ชายให้ซี่อีแม่กับอีเอื้อยแค่นั้นจบ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณอาม นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ อาอามเขากับแบบมันอยู่ในส่วนของเขามันไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเราค่ะ
เป็นหยังคือเป็นคนเข้าใจยากแท้บ่ หึ สมาเข้าใจยากกะดอกกะเดียแท้ โทรไปถามมึงดูหนู อ้าวมึงนะ
แล้วหลอดมาหรือยัง
<laughs>
แล้วหลอดมาหรือยังคะ
โทรไปถามดูหนู กูก็อยากฮู้เด้
แป๊บนึง
ว่าเจ้าแนวใดแหน่
โอ้ใส่ลายใส่หน่อยพักขะแยงนี่ใส่ข้าวง่ายแต่คิว
แล้วเว้าไปอยู่สอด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 อยู่ เว้าจักสิแม่นจักเทื่อน่ะ
เหนื่อยว่าเอาเลยเนี่ย
โอ้ มันง่ายเนาะ
โอเคแป๊บนี้ก็จะสุกแล้ว
เว้าคือว่าเราหาเงินง่ายเนาะ หาเงินมานี่คนยืมนี่กูยังคิดเลยว่าโอ้หาเงินมาให้คนอื่นใช้ กูยังคิดแนวนี้เลยเดี๋ยวนี้นะ เมื่อก่อนนะ กูสงสารเขา แต่ทุกวันนี้กูไม่สงสารเขาแล้วกูสงสารตัวเองนี่แหละ
เปิดลำโพงเลยค่ะ
มองไม่ต้องเปิด
เอาไม่เปิดหรอ เปิดมันกระดังเลย
เดี๋ยวมันจะออกอากาศ เดี๋ยวเขาสิหาเรื่องว่าเราเว้าอิหยังให้เขาอีก กูแฮ่งก็บ่มักคนอั่นหูหาเรื่อง อีพวกหูหาเรื่อง เว้าอย่างหนึ่งก็ฟังไปอย่างหนึ่ง
ฮัลโหล อ้าว
รอดมาแล้ว
รอดมาแล้ว เอา รอดมาแล้วบ่
ฮัลโหล เป็นแนวใดอ้าย เอ้า อืม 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 แล้วสรุปแล้วน่ะแนวใดซะ สรุปน่ะว่าแนวใด ให้ไปขอบ่หรือแนวใด
เอา มารถเอาเขาแล้ว
แต่
เอามาเอาสิย่างค่ะ
เรื่องวางน่ะวางเท่าใดซะ
อย่าเลย
ก็ของแนวใดเราก็ต้องได้ขึ้นอยู่แล้วในส่วนตรงนี้น่ะนะ
แม่น
อืม โอ้ย จักสิเป็นอิสังมันบ่นั่นดอก คันขอแบบว่า ขอไว้แล้วก็เนาะ ก็ให้เขาไปทำงานนำกันมาก็จั่งกิน อันนี้ทางเราน่ะคันแม่นกินแล้วทางเรานี่สิบ่ได้จัดเดะนี่ พี่น้องก็สิบ่ได้บอกเบิดคุคนซ้ำ อืม เราก็ได้ว่า อันนี้ซั้นดอก ก็ไคแหน่เนาะ ก็เบาลงแหน่ อา เหลือหลายปานใด อืม
คือบ่เอา59บ่หึ
อันนี้เป็นเงินบาทบ่ เว้าเป็นเงินบาทติ เออ อันนี้เว้าตั้งไว้ซื่อๆเพื่อขอบ่นี่นะ
บ่มีคำว่าขอ ตายละอาวข่อย ก็ย่าดอกเขาหาเฮ็ดเองเขา ค่าดอกค่าแดงก็ได้ กันแล้วก็เขาหาเองเขา
โอเค โอเค คันว่าแนวนั้นก็ดีแล้ว ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวอันอาเทศมาก็จั่งว่ากัน
รู้เรื่องแล้ว
รู้เรื่องแล้ว <coughs> ไปหากันมื้อนี้นะ พ่อกับแม่น้องมอสไปหากันแล้วก็เว้ากันก็ฮู้เรื่องกันแล้ว เพิ่นให้ขอเดือน 2 ยังมีเวลาหาเงินอีกประมาณเดือนหนึ่ง เดือนกว่า เดือนกว่า แม่นพี่น้อง เพิ่นให้ไปขอ มีเวลาเดือนกว่า
ฝั่งลาวไม่เหมือนฝั่งไทยนะคะ
อ่ะ สิมาเว้าเรื่องนี้ก่อน ว่าสิให้เฮาออกก่อนหั้นนะ เฮาเว้าไปแล้ว เงินเฮา เฮาบ่มี เฮาบ่มีให้ไผยืม บ่มีให้ไผยืม เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะ ก่อนมื้อสิสั่งอิหยังมานี่นะ มันไปแล้วเงินเฮานั่น เออ มันไปแล้ว ก็เลยแบบ โอ้ มันหน่อยแท้ๆ ก็มีเหตุมีลาง มีเรื่องมีราวไป เงินก็ได้ ก็เลยแบบ เออ บ่ให้ไผยืมดอก สำหรับเรื่องอันงานน้องมอสนี่ ยืมก็สิยืมทางอื่นหั้นแหละ แต่สำหรับเฮาน่ะบ่มีให้ยืมดอก ถ้าบ่ได้เฮ็ดร้านนั่นนะ ยืมนำเฮาก็ได้ ใช่ ฉันพูดไปแล้ว แล้วจะมาบี้มาจี้อะไรจากฉันอีก โอ้ย ฉันละเหนื่อย ฉันเหนื่อยกับคนมาบงการฉันนี่เด้
เราเป็นคนอิสระนะคะ ไม่ชอบใครบงการนะ เป็นตัวเอง
ฉันเหนื่อยจริงๆ
บงการตัวเองไม่ไหวอยู่แล้ว
ชีวิตฉันก็แบบ เธอ <laughs> ก็บ่ถึงขนาดว่าคาน ชีวิตฉันก็สู้คือกันตอนนี้ก็ได้ เธอ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันก็สิเป็นหนี้คือกันค่ะ อีหยังอะไรเอื้อ คือเป็นตาย้านแท้ บ่
ป้า นี่น้องบ่ได้เน็ต
สิตะเลยยืออยู่ เออ อยากฟังบ่ พี่น้องอยากฟัง ถ้าฟังอยู่ เยอะ โทรหาน้อง พ่อน้องมอสนะ อัน อิหยังเกาะ
เขาบอกว่า ไปคุยกันเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่า
อย่าปิ้นคำอีกเด้อ บัดนี้เด้อ ซุมเจ้าเด้อ ดองเอ๋ย ให้ทางนี้ตั้งโตแหน่ ของว่าเนาะ บอกฝากความมานำบักมอด หัวทางนี้ก็ตกใจติ ตอนนี้ก็ยังเดือน 12 อยู่
อีก 2 เดือน 3 เดือนก็ได้
แฮมบ่
เดือนนี้เดือนเพ็งค่ะ เดือนแฮม
เออ ยังเดือน 12 อยู่ แล้วบัดนี้ ห้วย ยันเถื่อว่าเพิ่นเร่งให้ไปขอแทนแฮม ก็สิใจม่อนแน่บัดนี้ เออ ก็สิมีเวลาแบบ มีเวลาคิดหากู้เงิน นั่นเอง ประมาณเดือนมกราพุ้นละ ปีใหม่พอดีพี่น้อง มกราปีใหม่ ฮ้านทางนี้เฮาก็สิเร่งเฮ็ดคือกันให้มันได้ขึ้นช่วงปีใหม่ ก็บ่แม่นว่าอันวันที่ 1 แล้วดอก หลังๆ ไปพุ้นแหละ คิดว่า ฉันไม่มีเงินที่จะช่วยใครเนาะ เงินฉันมีจำกัด คันเฮ็ดฮ้านแล้วนี่ โอ้ย ฉันสิสบายใจมากเลย เธอคิดเบิ่งเธอ มันยังมีอีกตั้งหลายอย่าง <coughs> ทำตัวอาคารเสร็จ น้ำบาดาลก็ต้องเจาะ ปั๊มนงปั๊มน้ำ แท็งนงแท็งน้ำก็ต้องใส่ กำแพงก็สิเฮ็ด พื้นก็สิเท บริเวณเดิ่น หน้าร้าน หน้าหยัง ทางด้านละ หน้าด้านหลังก็สิเท เออ หลักฮั้วก็สิมา ก็สิสั่งมาอ้อม เออ ตะหน่างเหล็กก็สิเอามาอ้อม เออ โซลาร์เซลล์ก็สิใส่ เจาะน้ำมันบาดาลใส่โซลาร์เซลล์อีก โอ้ มันเยอะแยะมากมาย ภาระฉันน่ะที่รออยู่น่ะ เธอ บัดนี้คอกไก่กูก็สิย้ายลงไปพุ้นนะ กูย้ายลงไปไว้กกดู่ เอาเข้าระหว่างกลางกกดู่เลย คอกไก่ เอาไปเลี้ยงไว้อยู่พุ้น
ไก่จั่งใดบัดนี้
ยังบ่แน่ใจว่าสิเอาซุมเก็บไข่บ่ หรือสิเอาซุมนี้
ซุมเก็บไข่ไว้อย่างนี้คุณอาเอ้ย ลงไปพูดแบบเปียกคอให้แค่อีก
ก็สิคอกอันซุมนี้แหละ เอาซุมนี้เนาะลงไป
เดี๋ยวที่นี่
ไปปล่อยไว้พู้น
มันง่าย
เอ้า แล้วได้สิมีไก่เก็บอันเศษอาหารซะ
โอ้ กับ
แบ่งไป
อีตะเภาทองกับผัวมันเด้ มันก็ขึ้นมาเลยคุณอา โอ้ย ก็บ่ได้ข้าม
เออ กูลืมไปว่ามันมีผัวอยู่ มีแต่มึงนั่นแหละไม่มี
คุณนายอย่าย้ำหนูได้ไหม
กะสบายใจลงแน่พี่น้องเอ้ย พอผู้ใหญ่ไปเถิงกันแหละ
นี่
เฮาคิดอยู่ว่าในกรณีแบบว่าฝากความมันสิแบบ มันสิมีปัญหาตึงเครียด พอไปเจอกันแล้วก็เว้าก็โอเคแน่
มันยังบ่ได้เข้าลิกเข้าลอก ยังบ่ทันได้
เดี๋ยวเฮาสิถามพ่อน้องมอสใหม่ บัดเจอหน้ากันอีกก่อน ว่าอิหยังเกาะ ว่าขอแล้ว แล้วก็บัดแล้วจั่งแต่ง ก็ดีแหละเนาะ แบบว่าขอแล้ว แล้วก็บัดแต่งอะนะ เฮาจั่งสิได้มีเงินซ่อยงานแบบเต็มที่แน่ เอาตรงๆ
ช่วงนี้ ใช่ ขออนุญาตหนูก็ไม่มีนะช่วงนี้
<coughs> บัดแต่งก็สิได้มีอัน พวกอาวพวกอาก็สิได้มีเงินซ่อยงานแบบเต็มที่แน่ คือบ่าวดาวนี่เห็นบ่ สิเอาเมียก็มาหาละบ่าว จัดแจงให้เรียบร้อยเบิด แต่บักมอสนี่คันสิมาเอาตอนนี้ คันสิแต่งตอนนี้ อ่ะ
ไม่ค่ะ ไม่มีอะไรเลย
กูยอมเด้อ คันตอนนี้นะ หั้นแหละ มันก็สิ สมมุตินะว่า ถ้าเกิดว่าขอกันไว้แล้วบัดแต่งว่าซั่นซะ บัดแต่งสมมุติว่าเฮาเฮ็ดร้านเฮ็ดหยังเรียบร้อยเบิดเนาะ เฮาก็หาเงินหาหยังก็พอได้แหน่ ก็เพื่อพอสิได้ซ่อยแหน่อนาคตเนาะ เป็นข้าวปอกข้าวปุ้น ของหมอของหวาน อาหารการกินว่าซั่นซะ ในงานก็ ก็สิโอเคอยู่ แม่นละวะ แต่ตอนนี้นะไม่ได้
มีภาระที่ต้องดูแลเยอะ
แม่น ดีบ่ดีน่ะ ดีบ่ดีน่ะ ผู้ใหญ่ใจดีน่ะ สิได้ซ่อยอันเมียน้องมอสอีก ก็มีหลายคนอยากให้ไปรีวิวอันเฮือนเมียน้องมอส ก็ยังบ่ได้มีโอกาส อีหลี เฮือนเมียน้องมอสแฮ่งกะโหดกว่าเฮือนน้องมอสอีก หน้าต่างก็ยังเอาไม้ตอกไว้อยู่
เอาแผ่นปูน
เนาะ
เออ เนี่ยก็
ก็ต่างคนต่างบ่มีหั้นแหล้วพี่น้อง ทางนี้ก็จะสิตายไปหาขี้ซี่แต่ละมื้อ
รอดตายมาได้ก็ดี
ทางนั้นเขาเจ้าก็บ่ได้มีคือกันหั้นแหล้ว พอปานกันว่าแล้วก็ได้ หากทางนี้นะ ทางครอบครัวน้องมอสนี่ ถ้าเกิดว่าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีซ่อยนี่นึก แฮ่งกะทุกข์กว่าหั้น เมื่อก่อนน่ะเนาะ ก็บ่ได้มีไผเห็นไผเนาะ ก็ใช้ชีวิตไผใช้ชีวิตมันหั้นนะ คิดว่าไผอยู่ดีมีแฮงแล้วก็ เออ ก็เซยไผเซยมันไป พอไปเห็นสภาพ อื้อหือ มันใช่ไหม หั้นแหละ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีก็ขอบคุณหลายๆ เบิดทุกผู้ทุกคนที่ซัพพอร์ตครอบครัวน้องมอสตลอดมา แล้วก็ซัพพอร์ตครอบครัวบ้านสีเขียว
อุ้ย ลืมตำแจ่วให้เด้หั้นนะ
เนาะ <coughs> ไปคุยกันแล้วก็โอเคพี่น้อง แต่เรื่องสิให้เฮาซ่อยนะ เฮาซ่อยบ่ได้เด้อ เนาะ มันบ่แม่นเรื่องที่แบบว่าอันนี้เด้ คือเฮาบอกหั้นแล้ว สิมาขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีให้ซ่อย มันเป็นไปบ่ได้
มันเป็นเรื่อง
ถ้าอยากซ่อยนะ คือถ้าซ่อยงานซะ ผูกแขน
ช่วยนู่นนี่นั่นนะคะ งานน้องมอส งานแต่ง
ถ้าบ่มีการคลาดเคลื่อนอีก ถ้าเบิ่งเด้อนี่ ถ้าอยากมีการคลาดเคลื่อน อันถามพ่อน้องมอสแล้วได้นี่ว่า เมื่อไหร่จั่งแต่ง เออ ก็สบายใจแหน่ ก็สิได้มีโอกาสหาเงินแหน่เนาะ
แต่ค่าดองนี่ยังแพงอยู่
แบบว่างานแต่งก็สิได้จัดแบบคือบ้านคือเมืองแหน่ ก็สิได้บอกญาติพี่น้องซ่อยการซ่อยงานเนาะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดว่าเฮ็ดกันตอนนี้นะ ถ้าเกิดว่าผูกแขนตอนนี้นะ สิไปผูกบ่อนเดียวนะ คือทางนี้นะสิบ่ได้จัดนี่ ทางผู้ชายนี่สิบ่ได้จัด บ่ได้จัดแล้วสิไปผูกแขนนำกัน แล้วก็สิบอกไปแต่ญาติพี่น้องแค่นี้เบิด
สี่ห้าคน
เวลามีงานแต่งงานหยังนะ เขาเจ้าสิบอกเบิดบ้านไปซ่อยงานเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ ขอบคุณหลายๆ
แต่บางคนไม่เข้าใจก็
อย่ามา
รีกลับไปดู
อย่ามาบอกฉันนะ
รีกลับไปกลับมา ฟังให้ละเอียดทุกคำจนเข้าใจ หรือว่าจำได้ทุกคำ
เงินฉันไม่อึดไม่อยาก ก็ฉันก็จะทำร้านค้าก็ยังว่า ทำร้านค้าแล้วนี่ฉันก็สิปะไว้ ฉันก็ยังว่า ฉันเว้าอยู่ ฉันเว้าอยู่ชอดๆๆๆอยู่ เธอทำร้านค้าแล้วแม่นบ่ ก็ต้องได้ซื้อของมาลง ชั้นวางของ ตู้แช่ ตู้แช่ก็ต้องซื้อสองโต
ตู้ตั้ง ตู้อัน
เออ ตู้แช่น้ำพร้อม นี่ก็เป็นสามหน่วยพู้น ราคาแต่ละอย่าง เหยียบเกือบ โอ้ย ตั้งเท่าใดหมื่น
กว่าพู้น แต่ละอันก็เกือบหมื่นก็มี
<coughs> ชั้นวางก็แพง บัดนี้ก็มาซื้อของมาลงอีก โอ้ย ฉันบ่พากเว้าเรื่องนะ เรื่องซื้อของนะ ฉันไม่เพิ่งพูด
คุณอาปวดหัว
เออ ฉันออกไปก่อนแล้วฉันปวดหัว เดี๋ยวฉันสิหาเงิน ฉันสิหาเงินมาอันนี้ เดี๋ยวฉันสิเป็นหนี้หลาย ฉันบ่อยากเว้า ฉันเอาแค่ฉันแบบ
โอ้ยใหม่เลย
เอาแค่ฉันทำได้แล้วพอ
ใหม่แล้วคุณอาม
แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะนะฉันบ่ได้อึดเงิน เออฉันเงินฉันหลายหั้นเดะเธอ คือฉันเว้าสู่ฟังหั้นแหล้ว หลังจากที่แบบว่าผู้นั้นผู้นี้ยืมซื้อหลกซื้อรถออกรถออกลางแล้วก็ คือฉันเว้าให้ฟังหั้นแหล้ว เขายืมไปเป็นก้อนบัดนี้เขาก็ใช้ฉันทีละเล็กทีละน้อยแล้วมันก็ มาฮับมาหายละลายไปตามอากาศแล้วมันก็เบิดแล้วมันก็บ่ได้กลับไปอยู่หม้องเก่านะ เงินของฉันนะ เงินของฉันหลายๆแสนนะเธอมันก็
หลายๆล้าน
ไม่ได้กลับไปอยู่จุดเดิมแล้วมันก็ละลายไปแล้วก็จบ พูดมาแล้วก็โอ้ ช่างเหอะมันผ่านไปแล้ว ไม่ตายก็หาใหม่ แต่กว่าจะหาได้ก็เกือบตาย
ไม่ตายค่ะคุณอาม
หาเงินมาได้ก็มาซื้อผู้ชายให้อีแม่กับอีนี่ ซื้อเฉพาะบางเคส
บางเคสก็หากินเอง
เอ้ย ที่มึงหากินเองนะคือกูออกเครื่องดื่ม มึงอย่าลืมสิ กูเป็นคนเลี้ยงเครื่องดื่มนะ ต่อไปมึงก็เป็นคนลาก
ลากได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับหนู
ถ้ามึงลากได้นะคุ้มแต่ถ้ามึงลากไม่ได้นี่นะ บรรลัย
คุณอามบรรลัย หนูไม่ได้บรรลัยคุณอาม